เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอครั้งที่ 4/2564 ประจำเดือนมิถุนายน 2564 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกา ณ วัดขุนพรหมดำริ บ้านอุปราช นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัด ประจำเดือนมิถุนายน 2564 โดยมีนายธัญวัฒน์ ชาญพินิจ นายธรรมนูญ แก้วคำ นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุม โอกาสนี้นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมด้วย ทั้งนี้เพื่อหารือและพิจารณาผลการดำเนินงานสำคัญของทุกส่วนราชการในรอบเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยก่อนวาระการประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จำนวน 15 ราย จากนั้นมีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ระดับจังหวัดประจำปี 2564 จำนวน 3 ราย และแนะนำข้าราชการที่โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ในส่วนราชการของจังหวัดมหาสารคามสำหรับในวาระการประชุม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้ติดตามการปฏิบัติงานของส่วนราชการจังหวัด และมอบข้อสั่งการให้ส่วนราชการจังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินงานต่อไป